อ่าสวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ทุกๆคนก็วันนี้เราก็มาจับปูหินนะครับ มาจับปูหินแล้วก็มา ต่อยหอยนางรมนะครับ ก็ นี่นะครับ หาดยาวมากเลย ก็ฝากติดตามช่อง น้องปาวานแสนซนด้วยนะครับ ปาวานครับ สวัสดีช่องก่อนลูก เก่งมาก อ่า วันนี้หนูจะมาจับปูใช่ไหม อันนี้นะครับ วันนี้ทะเลอากาศดีมากครับ ไม่ไม่มีไม่มีเมฆฝนนะครับ ก็นี่เราใกล้ถึงที่ เขาเรียกว่าถึงจุดแล้วนะครับ นี่เป็นโขดหินนะครับ อ่าวิ่งมาลูกวิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็วนี่น้องปาวานนะครับ น้องชอบมากนะครับ คือแบบชอบเล่นน้ำทะเล วันนี้เราเอารอบมาด้วยนะนี่นะครับ เตรียมเตรียมอุปกรณ์มาอย่างดีเลยนะครับ เป็นรอบดักปูนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง มาติดตามกันนะครับ นะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าวันนี้จะได้อะไรกลับไปบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตอ่า จับปูจับปูต่อยหอยกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะครับ สวัสดีครับ